สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตำแตงครับผม ไปไปตำกันเลยครับผมตำพริกกระเทียมให้มันละเอียดก่อนครับผมพริกกระเทียมละเอียดแล้วก็
อ่ะ
ใส่เครื่องครับพี่น้องครับบาดนี้ใส่มะเขือเทศครับผม
อีพ่อบ่ได้ฝนตกแล้ว
จักสองสามหน่วยครับพี่น้องให้มันเปรี้ยวๆแซ่บๆนะพี่น้องเนาะใส่มะกอกครับผมบาดนี้
อืม
มะกอกใส่ตำหยังก็แซ่บครับพี่น้องครับ มะกอกบ้านเฮาครับผม ใส่มะกอกแล้วก็ใส่ปลาแดกครับผมบัดนี้
โอ้ถ้วยใหญ่อยู่ช้อนใหญ่เด้อ
ใส่ปลาแดกตุ่มครับผม จักสองสามช้อนพี่น้องครับมักนัวหลายก็ใส่หลายครับพี่น้องครับ แล้วแต่มักครับผม
ระวังนะ ระวังนะเดี๋ยวมันเได้หรอกค่ะ
อ่ะใส่ผงนัวครับพี่น้อง ผงนัวก็ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับเอาแล้วแต่มักครับผม แล้วก็ยั่วครับผมบาดนี้ ยั่วให้เข้ากันครับผม อ่ะ ยั่วแล้วก็ซิมครับพี่น้องครับ รสชาติได้ตามต้องการแล้วเราก็เอา หมักแตงใส่เนาะครับเนาะ เอาหมักแตงใส่แล้วก็ยั่วครับผมบาดนี้เอา ยั่วหมักแตงใส่พี่น้อง ใส่หมดครับผม ยั่วครับพี่น้องบาดนี้ ยั่วให้เข้ากันครับผม
อืม
เอิ้ดน้ำลายแตกครับพี่น้องครับหอมห่วยๆครับพี่น้อง ตำบักแตงแซ่บๆครับพี่น้องครับ ใครบ่ทันกินข้าวมากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง กินข้าวกับตำบักแตงครับผม แซ่บๆครับพี่น้องครับ
หอม
เอาตำแล้วก็ซิมเบิ่งครับพี่น้อง
อืม
อร่อย
ครับ พอค่ะ
มาพี่น้องครับตำแซ่บแล้วก็เสิร์ฟครับผมบาดนี้
โอ้
จัดจานเสิร์ฟครับผมพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตกครับผม กินกับข้าวพี่น้องแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ ตำบักแตงครับผม มา ชิมครับพี่น้องบัดนี้ ตำบักแตงแซ่บๆครับผม อ่ะกินกับปลาเผาพี่น้องครับ อันนี้กับแม่เป้งครับผมปรุงเรียบร้อยอันนี้ก็จิ้งหรีด ทอดครับผม จิ้งหรีดทอดครับ มาครับพี่น้องตำแตงแซ่บๆข้าวปลาครับผม สำหรับคลิปตำแตงแซ่บๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอตัวไปกินข้าวก่อนครับพี่น้องครับ
ตำแตง
ก็ขอให้สุขีมันเสมอมันคือเก่าสิ่งใดดีให้หลังเขา
ปลาเข็งยักษ์
เพื่อไปให้ไกลห่างพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะ สวัสดีครับ